พี่ไก่ฟ้าก็ลองชิมแล้วก็โอเคค่ะอร่อยอร่อยนะคะ ทานได้เลยนะคะ นั่งทานนะคะ ขนมเบื้องยวนนะคะ ในตลาดชุมชนชากแง้วนะคะ เมื่อวันเสาร์เลยไทย ทำวิดีโอคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ วิธีการร่อนแป้งนะคะ ในกระทะของการทำขนมเบื้องยวนนะคะ นี่เลยนะคะเขาก็เอาแป้งเอาน้ำมันนะคะ ใส่ไปก่อนนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนๆนะคะ หลายๆใบเลยนะคะน้องนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ วิธีการทำนะคะ ขนมเบื้องยวนนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้พี่ไก่ฟ้าก็ลองชิมแล้วก็โอเคค่ะอร่อยอร่อยนะคะ ทานได้เลยนะคะคือเต้าหู้ทอดนะคะ เต้าหู้นะแบบเล็กแบบใหญ่นะคะ แล้วก็มีถั่วนิดหน่อย แล้วก็ไส้เขาก็จะมีเนี่ยผักชีหั่นฝอยนะคะ ผักชีและเป็นอาหารที่หาทานยากมากเลยนะคะ เพราะวิธีการทำก็นี่นะคะที่เห็นอยู่นะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนผสมของไส้ของเขานะคะ ก็จะมีถั่วงอกนะคะ และเยอะเลยนะคะเพราะทำไม่ทันนะคะ นี่เลยนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็นั่งทานอยู่หั่นฝอยเล็กๆเล็กๆเลยนะคะ เอามาใส่ผสมกัน แต่รายละเอียดปลีกย่อยพี่ไก่ฟ้าก็ไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่ได้ถามเขาเพราะเขายุ่งมากเลยนะคะ คนมาสั่งจองไว้ผู้สนับสนุนนะให้การสนับสนุนคลิปของพี่ไก่ฟ้านะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกการรับชมนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะหั่นฝอยเล็กๆเล็กๆเลยนะคะ เอามาใส่ผสมกัน แต่รายละเอียดปลีกย่อยพี่ไก่ฟ้าก็ไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่ได้ถามเขาเพราะเขายุ่งมากเลยนะคะ คนมาสั่งจองไว้ผู้สนับสนุนนะให้การสนับสนุนคลิปของพี่ไก่ฟ้านะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกการรับชมนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะและเป็นอาหารที่หาทานยากมากเลยนะคะ เพราะวิธีการทำก็นี่นะคะที่เห็นอยู่นะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนผสมของไส้ของเขานะคะ ก็จะมีถั่วงอกนะคะ และเยอะเลยนะคะเพราะทำไม่ทันนะคะ นี่เลยนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็นั่งทานอยู่ไว้นะคะ คือเตาถ่านหลายใบเลยนะคะ เตาถ่านนะคะ แล้วก็ไปเอาน้ำมันใส่อีกกระทะหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาไปตั้งเตาแก๊สไว้แป๊บหนึ่งนะนั่งทานนะคะ ขนมเบื้องยวนนะคะ ในตลาดชุมชนชากแง้วนะคะ เมื่อวันเสาร์เลยไทย ทำวิดีโอคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะแล้วก็น้ำมันออกแล้วก็เอาแป้งไปร่อนอีกนะคะ ไปใส่แป้งแล้วก็ร่อนร่อนร่อนเนี่ยนะคะ เขามีความชำนาญมากเลยนะคะ คนทำนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนจะมีความรู้สึกว่าจะเป็นไส้มะพร้าวนะคะ ผัดเหมือนไส้ขนมนะคะ แต่ก็เขาใส่กุ้งด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เลยนะยวนนะคะนี่แหละค่ะเขาร่อนเสร็จแล้วเขาก็ตั้งไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ แต่ก็ไม่ให้ไหม้นะคะเขาเปิดเขาไม่ได้เปิดนี่คือเตาถ่านนะคะ อันนี้อันที่เขาตั้งกระทะอันนี้ไว้นะคะ คือเตาถ่านหลายใบเลยนะคะ เตาถ่านนะคะ แล้วก็ไปเอาน้ำมันใส่อีกกระทะหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาไปตั้งเตาแก๊สไว้แป๊บหนึ่งนะพี่ไก่ฟ้าก็ลองชิมแล้วก็โอเคค่ะอร่อยอร่อยนะคะ ทานได้เลยนะคะแล้วก็น้ำมันออกแล้วก็เอาแป้งไปร่อนอีกนะคะ ไปใส่แป้งแล้วก็ร่อนร่อนร่อนเนี่ยแหละค่ะ เขามีความชำนาญมากเลยนะคะ คนทำนะคะเขาผสมไว้แล้วนะคะมาร่อนร่อนร่อนในกระทะนะคะร่อนเสร็จแล้วก็ตั้งไว้อีกนะคะให้ค่ะขอบคุณค่ะ ยวนนะคะนี่แหละค่ะเขาร่อนเสร็จแล้วเขาก็ตั้งไว้อย่างนี้ก่อนนะคะแต่ก็ไม่ให้ไหม้นะคะเขาเปิดเขาไม่ได้เปิดนี่คือเตาถ่านนะคะอันนี้อันที่เขาตั้งกระทะอันนี้เขาผสมไว้แล้วนะคะมาร่อนร่อนร่อนในกระทะนะคะร่อนเสร็จแล้วก็ตั้งไว้อีกนะคะให้ค่ะไว้นะคะคือเตาถ่านหลายใบเลยนะคะ เตาถ่านนะคะแล้วก็ไปเอาน้ำมันใส่อีกกระทะหนึ่งนะคะแล้วก็เอาไปตั้งเตาแก๊สไว้แป๊บหนึ่งยวนนะคะนี่แหละค่ะเขาร่อนเสร็จแล้วเขาก็ตั้งไว้อย่างนี้ก่อนนะคะแต่ก็ไม่ให้ไหม้นะคะเขาเปิดเขาไม่ได้เปิดนี่คือเตาถ่านนะคะอันนี้อันที่เขาตั้งกระทะอันนี้พี่ไก่ฟ้าก็ลองชิมแล้วก็โอเคค่ะอร่อยอร่อยนะคะทานได้เลยนะคะเยอะเลยนะคะเพราะทำไม่ทันนะคะ นี่เลยนะคะพี่ไก่ฟ้าก็นั่งทานอยู่พี่ไก่ฟ้าก็ลองชิมแล้วก็โอเคค่ะอร่อยอร่อยนะคะทานได้เลยนะคะเขาผสมไว้แล้วนะคะมาร่อนร่อนร่อนในกระทะนะคะร่อนเสร็จแล้วก็ตั้งไว้อีกนะคะให้ค่ะคือเต้าหู้ทอดนะคะเต้าหู้นะแบบเล็กแบบใหญ่นะคะแล้วก็มีถั่วนิดหน่อยแล้วก็ไส้เขาก็จะมีเนี่ยผักชีหั่นฝอยนะคะผักชียวนนะคะนี่แหละค่ะเขาร่อนเสร็จแล้วเขาก็ตั้งไว้อย่างนี้ก่อนนะคะแต่ก็ไม่ให้ไหม้นะคะเขาเปิดเขาไม่ได้เปิดนี่คือเตาถ่านนะคะอันนี้อันที่เขาตั้งกระทะอันนี้ก็คือเหมือนจะมีความรู้สึกว่าจะเป็นไส้มะพร้าวนะคะผัดเหมือนไส้ขนมนะคะแต่ก็เขาใส่กุ้งด้วยนะคะแล้วก็อันนี้เลยนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะพี่ไก่ฟ้ามีโอกาสนะคะมาค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะพี่ไก่ฟ้ามีโอกาสนะคะมา สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะพี่ไก่ฟ้ามีโอกาสนะคะมา สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะพี่ไก่ฟ้ามีโอกาสนะคะมาฝอยเล็กๆเล็กๆเลยนะคะเอามาใส่ผสมกันแต่รายละเอียดปีกย่อยพี่ไก่ฟ้าก็ไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างนะคะก็ไม่ได้ถามเขาเพราะเขายุ่งมากเลยนะคะคนมาสั่งจองไว้นั่งทานนะคะขนมเบื้องยวนนะคะในตลาดชุมชนชากแง้วนะคะเมื่อวันเสาร์เลยไทย ทำวิดีโอคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะพี่ไก่ฟ้าก็ลองชิมแล้วก็โอเคค่ะอร่อยอร่อยนะคะทานได้เลยนะคะอันฝอยเล็กๆเล็กๆเลยนะคะเอามาใส่ผสมกันแต่รายละเอียดปีกย่อยพี่ไก่ฟ้าก็ไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างนะคะก็ไม่ได้ถามเขาเพราะเขายุ่งมากเลยนะคะคนมาสั่งจองไว้ค่ะคือเต้าหู้ทอดนะคะเต้าหู้ นะแบบเล็กแบบใหญ่นะคะ แล้วก็มีถั่วนิดหน่อย แล้วก็ไส้เขาก็จะมีเนี่ยผักชีหั่นฝอยนะคะ ผักชีวิธีการร่อนแป้งนะคะ ในกระทะของการทำขนมเบื้องยวนนะคะ นี่เลยนะคะเขาก็เอาแป้งเอาน้ำมันนะคะ ใส่ไปก่อนนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนๆนะคะ หลายๆใบเลยนะคะ แป้งเขาสุกนะคะ ในการทำก็ยากเหมือนกันนะคะ ต้อง มีความชำนาญเป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับการทำขนมเบื้องไว้นะคะ คือเตาถ่านหลายใบเลยนะคะ เตาถ่านนะคะ แล้วก็ไปเอาน้ำมันใส่อีกกระทะหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาไปตั้งเตาแก๊สไว้แป๊บหนึ่งนะคะผสมไว้แล้วนะคะ มาร่อนร่อนร่อนในกระทะนะคะร่อนเสร็จแล้วก็ตั้งไว้อีกนะคะ ให้ค่ะขอบคุณค่ะ วิธีการร่อนแป้งนะคะ ในกระทะของการทำขนมเบื้องยวนนะคะ นี่เลยนะคะเขาก็เอาแป้งเอาน้ำมันนะคะ ใส่ไปก่อนนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนๆนะคะ หลายๆใบเลยนะคะ วิธีการร่อนแป้งนะคะ ในกระทะของการทำขนมเบื้องยวนนะคะ นี่เลยนะคะเขาก็เอาแป้งเอาน้ำมันนะคะ ใส่ไปก่อนนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนๆนะคะ หลายๆใบเลยนะคะแล้วก็น้ำมันออกแล้วก็เอาแป้งไปร่อนอีกนะคะ ไปใส่แป้งแล้วก็ร่อนร่อนร่อนเนี่ยนะคะ เขามีความชำนาญมากเลยนะคะ คนทำนะคะ ผู้สนับสนุนนะให้การสนับสนุนคลิปของพี่ไก่ฟ้านะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกการรับชมนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คือเต้าหู้ทอดนะคะ เต้าหู้นะแบบเล็กแบบใหญ่นะคะ แล้วก็มีถั่วนิดหน่อย แล้วก็ไส้เขาก็จะมีเนี่ยผักชีหั่นฝอยนะคะ ผักชีค่ะ เพราะมีคนมาสั่งเยอะค่ะเขาทำทีหลายกระทะเลยนะคะ แล้วเขาก็จะอุ่นกระทะเนี่ยนะคะ ให้ร้อนก่อนนะคะ ถึงจะเอาน้ำมันใส่แล้วก็ เอาแป้งที่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะพี่ไก่ฟ้ามีโอกาสนะคะมาวิธีการร่อนแป้งนะคะ ในกระทะของการทำขนมเบื้องยวนนะคะ นี่เลยนะคะเขาก็เอาแป้งเอาน้ำมันนะคะ ใส่ไปก่อนนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนๆนะคะ หลายๆใบเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ นะคะคือเต้าหู้ทอดนะคะ เต้าหู้นะแบบเล็กแบบใหญ่นะคะ แล้วก็มีถั่วนิดหน่อย แล้วก็ไส้เขาก็จะมีเนี่ยผักชีหั่นฝอยนะคะ ผักชีอันนี้ก็คือเหมือนจะมีความรู้สึกว่าจะเป็นไส้มะพร้าวนะคะ ผัดเหมือนไส้ขนมนะคะ แต่ก็เขาใส่กุ้งด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เลยนะพี่ไก่ฟ้าก็ลองชิมแล้วก็โอเคค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ทานได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนจะมีความรู้สึกว่าจะเป็นไส้มะพร้าวนะคะ ผัดเหมือนไส้ขนมนะคะ แต่ก็เขาใส่กุ้งด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เลยนะน้องนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ วิธีการทำนะคะ ขนมเบื้องยวนนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ไว้นะคะ คือเตาถ่านหลายใบเลยนะคะ เตาถ่านนะคะ แล้วก็ไปเอาน้ำมันใส่อีกกระทะหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาไปตั้งเตาแก๊สไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ ผู้สนับสนุนนะให้การสนับสนุนคลิปของพี่ไก่ฟ้านะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกการรับชมนะคะ พี่ไก่ฟ้าก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะกันฝอยเล็กๆเล็กๆเลยนะคะ เอามาใส่ผสมกัน แต่รายละเอียดปลีกย่อยพี่ไก่ฟ้าก็ไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่ได้ถามเขาเพราะเขายุ่งมากเลยนะคะ คนมาสั่งจองไว้อันฝอยเล็กๆเล็กๆเลยนะคะ เอามาใส่ผสมกัน แต่รายละเอียดปลีกย่อยพี่ไก่ฟ้าก็ไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่ได้ถามเขาเพราะเขายุ่งมากเลยนะคะ คนมาสั่งจองไว้แป้งเขาสุกนะคะ ในการทำก็ยากเหมือนกันนะคะ ต้อง มีความชำนาญเป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับการทำขนมเบื้อง พี่ไก่ฟ้าก็ลองชิมแล้วก็โอเคค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ทานได้เลยนะคะเขา